สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูน้องกันอีกแล้วนะคะ ในเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ ขยับกาย สบายชีวี ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูน้องนะคะจะมาทบทวนนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เด็กๆได้เรียนมาเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทบทวนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานะคะ เด็กๆนะคะ ได้เคลื่อนไหวร่างกายก่อนนะคะ เด็กๆแบมือมาค่ะ ทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ กำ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 แบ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 ตบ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  กำกำแบ กำกำแบแล้วเอามือ จับหู เก่งมาก กำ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 แบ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 ตบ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  กำกำแบ กำกำแบแล้วเอามือ จับไหล่ เก่งค่ะ กำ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 แบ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 ตบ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  กำกำแบ กำกำแบแล้วเอามือ กอดอก โอเค เก่งมากค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ นะคะ เราได้มาเคลื่อนไหวร่างกายแล้วนะคะ ได้ขยับร่างกายแล้ว เด็กๆพร้อมที่จะทบทวนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนกันตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ เราเริ่มแต่วันแรกเลยนะคะ วันแรกนะคะ วันจันทร์ เด็กๆเรียนกับคุณครูอะไรนะคะ เรียนกับคุณครูสา นะคะ ประเภทของการออกกำลังกาย ใช่ไหมคะ การออกกำลังกายมีหลายประเภทเลยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างนะคะ การวิ่ง วิ่งก็ใช่ เดิน ว่ายน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นมือ นะคะ แขน นะคะ หรือว่าขานะคะ ถ้าเด็กๆได้เดินนะคะ การเดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ การเต้นแอโรบิกก็คือการออกกำลังกายนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการออกกำลังกายมีหลายประเภทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกส่วนเลยนะคะ เด็กๆใช้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ ในการออกกำลังกาย นะคะ แล้ววันที่2คุณครูจอยพูดถึงอะไรนะคะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายใช่ไหมคะ เด็กๆออกกำลังกายได้ประโยชน์อะไรคะ อย่างแรกเลยคือ เด็กๆได้สนุกใช่ไหมคะ ได้ทำกิจกรรมนะคะกับเพื่อนๆนะคะ กับครอบครัว นะคะ เด็กๆอาจจะไปปั่นจักรยานกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ได้เดินเล่นกับคุณพ่อคุณแม่หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน นะคะ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ทำให้เด็กๆได้ออกกำลังกายนะคะ และผลของการออกกำลังกายคือ ทำให้ร่างกายเราเป็นไงคะ แข็งแรงใช่ไหมคะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ แล้วเด็กๆว่าถ้าออกกำลังกายอย่างเดียวร่างกายจะแข็งแรงไหม ไม่แข็งแรงนะคะ เด็กๆต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายด้วย นะคะ เด็กๆก็รู้จักประเภทของการออกกำลังกายไปแล้วนะคะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายไปแล้ว เพราะฉะนั้น อาหารนะคะก็มีส่วนสำคัญนะคะ ต้องควบคู่กับการออกกำลังกายนะคะ ต่อไปวันที่3 เด็กๆเรียนกับคุณครูอะไรนะคะ คุณครูเจี๊ยบใช่ไหมคะ คุณครูเจี๊ยบพูดถึงเรื่องของ ประโยชน์ของการพักผ่อน ใช่ไหมคะ คุณครูก็บอกว่าการพักผ่อนมีหลายประเภทเลยใช่ไหมคะ การไปเที่ยวนะคะ การเล่น นะคะ ก็เป็นการพักผ่อนนะคะ แต่ที่สำคัญสำหรับเด็กเลยนะคะ การพักผ่อนคือการนอนหลับ นะคะ เด็กๆควรนอนหลับอย่างน้อยวันละกี่ชั่วโมงนะคะ 12 ชั่วโมง นะคะ เอ๊ะ 12 ชั่วโมงแล้วเด็กๆนอนช่วงไหนกันบ้างคะ ช่วงกลางคืนนะคะ กลางคืนเด็กๆนอนแต่หัวค่ำ นะคะ 2 ทุ่มเนี่ยเด็กๆนอนได้แล้วนะคะ อย่าเล่นเกม อย่าดูการ์ตูนนะคะ ตอนกลางคืน 2 ทุ่มเด็กๆก็นอนได้แล้วนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ เด็กๆจะได้สดชื่นใช่ไหมคะ สดชื่นแจ่มใสเลย แล้วก็ลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วอีกช่วงหนึ่งนะคะที่เด็กๆนะคะ ต้องนอนหลับคือช่วงไหนคะ ช่วงกลางวันใช่ไหมคะ ช่วงกลางวันเด็กๆต้องนอนหลับพักผ่อนอย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะคะ ถ้ามาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะนอนหลับนะคะ ตอนหลังจากที่เด็กๆทานข้าวเสร็จแล้ว แปรงฟันเสร็จแล้ว เด็กๆก็จะนอนหลับตอนกลางวัน เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆก็ต้องนอนหลับพักผ่อนด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่เด็กๆหลับสมองก็จะเป็นไงคะ สมองก็จะหลับพักผ่อนไปด้วยนะคะ ตื่นมานะคะ เด็กๆก็จะได้สดชื่นนะคะ มีสมาธินะคะ ในการทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆต้องให้ความสำคัญกับการนอนด้วยนะคะ อย่าเล่นนะคะ อย่าเล่นเกมนะคะ อย่าเล่นโทรศัพท์นะคะ โดยที่ไม่ได้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ถ้าเด็กๆนอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้วนะคะ เด็กๆจะเป็นเด็กที่ เรียนหนังสือเก่ง มีสมาธิในการเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ การพักผ่อนคือการนอนหลับให้ครบ 12 ชั่วโมงนะคะ สำหรับเด็กๆนะคะ แล้วต่อไป ค่ะ วันที่ 4 เด็กๆเรียนกับคุณครูอะไรนะคะ เรียนกับคุณครูน้อยใช่ไหมคะ คุณครูน้อยนะคะ มาพูด ให้ความรู้กับเด็กๆในเรื่องการเล่นเครื่องเล่นสนามใช่ไหมคะ การเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ เครื่องเล่นสนามนี้นะคะ จะตั้งอยู่นะคะ ตามสนามเด็กเล่นต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีขนาดที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเล่นต้องเลือกเล่นให้เหมาะสมกับตัวของเด็กๆเอง นะคะ แล้วเวลาเล่นต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ และปฏิบัติตามข้อตกลง ถ้ามาโรงเรียนนะคะ ต้องฟังคุณครูนะคะ ว่าคุณครูให้เด็กๆปฏิบัติข้อตกลงอะไรในเครื่องเล่นแต่ละชนิด แล้วเวลาไปกับผู้ปกครองนะคะ เด็กๆก็ต้องฟังผู้ปกครองนะคะ ไม่เล่นนะคะ แบบที่ ผู้ปกครองห้าม อย่างสไลเดอร์นะคะ เวลาลงต้องลงแบบไหน ลงให้ถูกวิธีนะคะ แล้วเด็กๆจะมีความสุขสนุกกับการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ไม่ได้รับอันตรายจากการเล่นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็รู้แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเรื่อง ขยับกายสบายชีวีใช่ไหมคะ ทุกอย่างนะคะมีประโยชน์กับตัวเด็กๆเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทของการออกกำลังกายนะคะ เด็กๆต้องเลือกการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ แล้วออกกำลังกายแบบไหนให้ประโยชน์นะคะ แล้วพักผ่อนแบบไหนที่จะมีประโยชน์กับตัวเด็กๆเองนะคะ ทั้งการนอนหลับและการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ ปฏิบัติตามข้อตกลงต่างๆนะคะ ที่คุณครูนะคะ เขาแนะนำกับเด็กๆนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ เด็กๆทุกคนเป็นคนเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พบกับคุณครูน้องแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วท้ายคลิป อย่าลืมทำภาระงานที่คุณครูเขาให้ทำนะคะ เก็บภาระงานทุกวันให้เสร็จเลยนะคะ วันนี้พบกับคุณครูน้องแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
I want to be there and baby, dance the night away. I let my hair down if I want. Don't you just get
สวัสดีจ้าเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เด็กๆได้เจอกับคุณครูน้องใช่ไหมคะ คุณครูน้องมาสรุปเรื่องการ ขยับกายสบายชีวีทั้ง 4 วันที่ผ่านมาเลยใช่ไหมคะ เด็กๆจะได้สรุปความรู้กันในวันนี้ไปเลย วันนี้พี่การ์ตูนก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำ2อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือ ใบงานจับคู่ความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งอย่างคือ ในหนังสือ English หน้าที่ 2 Color the things that have the letter A on them ให้เด็กๆระบายสี รูปภาพที่มีตัว A อยู่ด้านในนั่นเองนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งไว้ให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย